ตอนที่ 81 นาคานันทา ถ้าเธอยังปรารถนาที่จะรู้ ให้เธอใช้โอกาสนั้นจากการได้สัมผัสกับแท่งผลึกแห่งความทรงจำของเธอ ฉันปรารถนาให้เธอได้เห็นและเข้าใจมันด้วยตัวเอง ซึ่งไม่ใช่แค่ดวงจิตของเธอทั้งสองดวงเท่านั้น เธอยังมีความสัมพันธ์กับอีกหลายๆดวงจิตณเวลานั้น ท่านโพเชตอบแบบตั้งประเด็นเพิ่ม เอาล่ะ หลังจากนั้นเบญจศีลาก็ติดตามพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่เมืองสาวัตถีพร้อมกับครอบครัวของเธอ ที่ขายทรัพย์สินทั้งหมดย้ายไปตั้งรกรากเพื่ออุปฐากลูกและพระพุทธเจ้าเป็นการถาวร และภายหลังมีการสร้างวัดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งวัดโดยเศรษฐีนีใจบุญที่นำเหรียญทองซึ่งได้จากการขายเครื่องประดับที่มีค่าที่สุดของตนเองเนื่องจากเธอได้ลืมมันไว้ที่วัดเชตวันแต่ไม่ประสงค์จะเอาคืนจึงประกาศขายเพื่อนำเงินไปสร้างกุศลแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครสามารถซื้อได้เพราะมูลค่าของมันสูงมาก เธอจึงตัดสินใจซื้อด้วยตนเองและนำเงินทั้งหมดนั้นไปสร้างวัด เนรมิตให้ที่นั้นเป็นเหมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะมันเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ทั้งไม้ยืนต้นและล้มลุกทั้งที่ออกดอกฤดูร้อนและฤดูหนาวโดยตั้งชื่อวัดแห่งนั้นว่าวัดบุปผารามและเนื่องจากผู้สร้างวัดเป็นผู้หญิงนักบวชที่มาพำนักที่นี่จึงเป็นนักบวชหญิงมากกว่านักบวชชาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเบญจศีลาที่ย้ายไปอยู่ตั้งแต่ครั้งแรกที่สร้างเสร็จ เวลานั้นหลังจากท่านพวรีเสียชีวิต เธอก็ย้ายไปพำนักอยู่ณวัดเชตวัน ซึ่งขณะนั้นพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่นั่น เนื่องจากพระพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองสาวัตถีนานที่สุด เมืองนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งการเผยแพร่ธรรมะของพระองค์ เหล่านักพรตนักบวชและผู้แสวงบุญจากทั่วทุกสารทิศ ต่างเดินทางมาเพื่อสนทนากับพระองค์กันอย่างไม่ขาดสาย เมืองนี้จึงถือว่าเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ธรรมะในยุคนั้นสมัยนั้นของพระพุทธเจ้า ต่อมาพระพุทธเจ้าจึงมอบหมายให้ทุกคนที่สามารถพบสัจธรรมแล้ว ออกเดินทางไปเผยแพร่หลักธรรมนี้ยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งบางส่วนออกเดินทางไปยังดินแดนอันไกลโพ้น แต่ส่วนใหญ่จะกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมของตนเอง หนึ่งในนั้นคือพระสารีบุตร และพระนันทะที่เลือกเดินทางไปยังตำบลเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตอนบนของที่ราบลุ่ม ก่อนจะขึ้นเขามายังกรุงสาวัตถี ซึ่งที่นั่นเป็นบ้านเกิดของพระสารีบุตร เวลานั้นการเดินทางขาล่องจากกรุงสาวัตถี มักนิยมใช้วิธีล่องแพไปตามลำน้ำอิระวดี หรือแม่น้ำยมในปัจจุบัน อย่างที่ท่านพวรีเคยทำ เพราะประหยัดแรงในการเดินทางมากที่สุด ซึ่งต่อมาสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดที่มีชื่อว่านาคานันทา ผมเคยได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดนี้นะครับ แต่มันมีชื่อว่า นาลันทาไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ชื่อที่แท้จริงคือนาคานันทา คำว่านาคะ หรือนาคหมายถึงผู้พร้อม หรือผู้ตั้งใจจะเรียนรู้เรื่องการเป็นพุทธะ ส่วนคำว่านันทามาจากชื่อของพระนันทะ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่น้องต่างมารดาของพระพุทธเจ้า และได้ชื่อว่าเป็นพระเถระ ที่มีความลึกซึ้งในการสำรวมกาย สำรวมจิต เพราะเคยเป็นผู้ที่หลงไหลในกามคุณ แต่สุดท้ายได้บรรลุสัจธรรม จึงเข้าใจผลเสียของการปล่อยให้จิตไหลไปกับกิเลสได้อย่างกระจ่าง ท่านโพเชอธิบาย นาคานันทานี้ตั้งอยู่ที่ไหนหรือครับ ผมถามแทรกเพราะอยากรู้ หลังจากที่ทั้งสองล่องแพได้5 วันในวันที่6 ก็มาถึงชุมชนเล็กๆที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ชื่อว่าตำบลเฉลียง ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่มายาวนาน ตำบลนี้อยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีประมาณ 110 กิโลเมตร หากเดินด้วยเท้าผ่านป่าเขา แต่หากล่องแพมาตามลำน้ำอิระวดีจะมีระยะทางมากกว่าเกือบ1เท่าตัวคือประมาณ 190 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากวิหารเวฬุวันกรุงราชคฤห์ หรือจังหวัดอุตรดิตถ์ในปัจจุบันไปทางตะวันออกเพียงแค่ 32 กิโลเมตร ตำบลแห่งนี้อยู่ในเขตการปกครองของแคว้นมคธ โดยมีกรุงราชคฤห์เป็นเมืองหลวง ในช่วงแรกของการไปตั้งสำนักอยู่ที่นี้ สมณะทั้งสองมีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อจะเผยแผ่หลักธรรมตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่เนื่องจากตำแหน่งของชุมชนแห่งนี้เป็นเสมือนประตูเปิดไปสู่กรุงสาวัตถีและกรุงราชคฤห์ ดังนั้นบรรดานักเดินทาง พ่อค้าวานิช รวมถึงพระมหากษัตริย์จะต้องมาหยุดพักณชุมชนแห่งนี้เพื่อเตรียมเสบียง แต่เมื่อทราบว่าพระนันทะซึ่งเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า มาตั้งสำนักที่ชุมชนแห่งนี้ประกอบกับมีมหาเศรษฐีจากกรุงราชคฤห์คนหนึ่ง ชื่อว่าธนัญชัยได้ย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ เพราะเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่ดีจึงได้ร่วมกันอุปถัมภ์สำนักของพระนันทะ ซึ่งมหาเศรษฐีธนัญชัยคนนี้เป็นผู้ที่ทำให้ที่นี่มีความเจริญรุ่งเรืองในเวลาต่อมา โดยเริ่มจัดระเบียบและจัดรูปแบบการปกครองจนกลายเป็นเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่า เมืองสาเกตน้อย ซึ่งเป็นชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการ เนื่องจากต้นตระกูลของมหาเศรษฐีธนัญชัยมาจากเมืองสาเกต ซึ่งเวลานั้นเมืองสาเกตถือว่ามีความเจริญและเรืองอำนาจมากที่สุด เมืองสาเกตจริงๆนั้นอยู่ที่ไหนหรือครับ ผมถามแทรก คือจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบัน ท่านโพเชตอบ จังหวัดร้อยเอ็ดหรือครับ แสดงว่าเมืองสาเกตน้อยกับนาคานันทานี้คือที่เดียวกันใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่แล้ว มันคือที่เดียวกันในช่วงต้นๆที่นี่ยังไม่ได้มีการสถาปนาเป็นเมือง เป็นเพียงชุมชนจุดแวะพักเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเหล่าพ่อค้าวานิชนักเดินทางและมหาเศรษฐีธนัญชัยได้ช่วยกันบริจาคทรัพย์เพื่อก่อสร้างอาคารที่พักให้กับพระที่มาอาศัยอยู่บริเวณนี้ ประกอบกับมีผู้คนเริ่มหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศเพื่อไปพบพระพุทธเจ้า แต่กลับมาได้ความกระจ่างและสามารถบรรลุสัจธรรมจากวิธีการที่เป็นเอกลักษณ์ของพระนันทะ พวกเขาจึงปักหลักอยู่ที่นี่ เพื่อทำหน้าที่สอนคนอื่นต่อไป เพราะพระนันทะได้สร้างกระบวนการที่ทำให้ผู้คนสามารถแสดงออกซึ่งความเป็นพุทธะในตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ นานวันเข้าก็มีคนมาอยู่มากขึ้นมากขึ้น ตำบลนี้จึงขยายตัวมากขึ้นจนในที่สุดก็มีเรือนนอนสำหรับผู้มาศึกษาการเป็นพุทธะและสำหรับพระผู้สอนมากถึง 10,000 หลัง มีศาลาสำหรับใช้ในการประชุมที่บรรจุคนได้ครั้งละหลายร้อยคน เกือบ10หลัง มีหอสมุดที่เก็บรวบรวมความรู้ขนาดใหญ่ และมีโรงทานสำหรับพระที่บวชได้กินอาหารทุกวัน ถึง10หลังกระจายอยู่ทั่วพื้นที่เกือบ10ตารางกิโลเมตร โดยทุนทรัพย์ส่วนใหญ่มาจากเศรษฐีธนัญชัย แต่อาคารทั้งหมดสร้างด้วยไม้สิ่งก่อสร้างที่ถาวรแห่งเดียวที่มีอยู่ก่อนแล้ว ในเวลานั้นคือพระปรางแบบทวารวดีของศาสนาพราหมณ์ สร้างด้วยศิลาแลงฉาบปูนตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอิราวดี ปัจจุบันมีชื่อว่าวัดเจ้าจันทร์ เมื่อที่นี่มีความเจริญมากขึ้น ผ่านกาลเวลากว่าพันปี หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว อาคารไม้เหล่านั้นก็ทรุดโทรมผุพังลงไป ประกอบกับเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บ่อยครั้ง หลักฐานที่ชาวบ้านเคยพบเห็นเพียงอย่างเดียว คือการขุดพบเสาต้นซุง ที่ใช้เป็นฐานรากของอาคารไม้เหล่านั้น มากเป็นแสนแสนต้น ชาวบ้านจึงพากันเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่า แสนตอ ต่อมาราวพันกว่าปีได้มีการก่อสร้างเมืองซ้อนทับพื้นที่บางส่วนของนาคานันทา และมีการก่อสร้างวัดตามแบบประเพณีนิยม นั่นคือสร้างพระพุทธรูป สร้างโบสถ์วิหารและเจดีย์ด้วยกรรมวิธีก่ออิฐฉาบปูนขึ้น ที่นี่จึงมีวัดอยู่ติดๆกันจำนวนมาก ภาพของมหาวิทยาลัยสงฆ์นาคานันทาจึงไม่เป็นแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล สิ่งก่อสร้างทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นในภายหลังเช่นการก่อสร้างกำแพงเมือง โดยมีลำน้ำล้อมรอบ ทางด้านทิศตะวันออกใช้แม่น้ำอิราวดี ทิศเหนือใช้ลำคลองธรรมชาติ และขุดเพิ่มอีกสองด้านคือ ทิศตะวันตกและทิศใต้ โดยสร้างวัดอยู่ในกำแพงเมืองนั้นถึง 12 วัด และอยู่นอกกำแพงเมืองอีกหลายสิบวัด ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าเมืองสวรรคโลก หรือเมืองศรีสัชนาลัย อยู่ในจังหวัดสุโขทัย มหาวิทยาลัยนาคานันทาที่แท้ก็อยู่ที่นี่เองหรือครับ ผมถาม